มาได้มาได้ อืม อ๋อโต
หน่อคัก ชิ้นด้วยนะ
พี่แย่ เนาะทักทายสบายดีและสวัสดีทุกคนสบายดียาม ทิ้งเพลงบ่พี่น้อง <laughs> วันนี้ก็จะสายเติมละเก้าโมงสิบโมงละ สิบโมงสิบเอ็ดโมงละถือว่าจะสายเล็กน้อย วันนี้ออกมาขนข้าวเลยทุกคนนะไม่ได้ไปปั่นข้าววันนี้นะ มาปิดงานหน้าพัดก่อนทุกคนเลย แล้วหน้านี้ก่อนแล้วจึง ไปลุยปั้นข้าวต่อหน้าพระเจ้าก็ปิดแล้ว พอพัดมีแต่เฮ้อเขาเจ้าเกลียว เฮ้อเขาเจ้าอยู่เฮือนเกลียวก่อนนะพี่น้องคอยมาเกลียวซอยก็ตอนกลางคืนหามาเกลียว สองคืนสองคืนนึงเนาะ แล้วก็กลางเว้นนี่มือสองมือนึง อันนั้นเขาเจ้าเกลียว อ๋อโต เขาเจ้าเกลียวแล้วได้ วันนี้พัดออกมาขนเข้าทุกคนนะขนแต่เบิ่งนี้ละพระเจ้าว่าในเลยยังอยู่เหือนึง ยังเหือน้อย เหือไม่ได้นะเหือน้อยๆนึง เหือดำสองสามแบะนี่ละ เหือใหญ่นี่ก็ขนใกล้สิเบิดแล้วทุกคนนะยังบีลายไปเลย ยังอยู่ประมาณ สองสองหัวไทยและสามหัวไทย เข้าคนนะประมาณ ปีกานี่ได้อยู่วังห้าสิบป่าทุกคนเลยห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดชอบ ปีก่อนนี่นะได้อยู่วัง ห้าสิบต้นๆนี่ละวังห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดชอบห้าสิบสองนี่ละ แต่เบิ่งปีนี้มันสิได้จักชอบปีนี้นี่เข้านี่ ต่างจากปีกายทุกคนเลยมันห่างมัน เบิ่งนะ ความห่างของตัวเพิ่งทุกคน มันเข้ามันตายพี่น้อง หน้าพัดเป็นหน้าหนองเลย มันเป็นหน้าหนองหน้าบึงเลย เวลาฝนตกเลยน้ำมันอั่งโลด กามันทันได้ยาวคักนะ ทันได้ยาวคักเลยพอเดียวดับแล้วมันตายทุกคนเลยนี่ก็ลงมาแซม เบิดสิบ เกือบสิบสาวมัดพวกนี้ลงมาแซมนะ ปาตกแล้วก็ยังได้ซ้ำนี่ทุกคนเลย ถ้าเบิ่งละปีนี้ว่าสิได้จักสอบ วันนี้สิพาเดี๋ยวคนขึ้นไปเทิงหันแล้วก็คือผู้สอนเพื่อเอารถ มาคนขึ้นกอง ถ้าเบิ่งว่าสิได้ปั่นบ่มื้อนี้ยันข้าวมันชินบ่ กับ สนิมสุเพิ่นเกี่ยวยังมีแล้วอยู่
เจ้าว่าเกียร์อยู่หน้าบ้านเขาเอ้ยที่เคยเกียร์มาก็ซื้อ โอ้ยลำบากมันเดียเนี่ยเอ้ย ฮะ จะจะมาติดถ่ายกล้องเอาไปเอา ทีนี้แหละ เดี๋ยวพ่อจะโทรหา ฮะ เออเออทีนี้ว่า
ตามแม่มักเลย มาคามก็เอาแล้วเอาละ
ตัวอีพอจัดท่าเนาะ
ของให้กิน
เอาหุ่น
โอ้ยคนสองรถสามรถนี่จะหมด
พอจัดท่า
เพื่อให้กินครับ ฮะ
เป็นเอ้ยนี่รู้ที่
อืมนี่มันเกี่ยวเข้าอยู่เขาปั้นต้องหุ่นมาปั้นนี่เป็นไง
เนี่ยเขายินแล้วล่ะ ว่าเฮ้ยกูไม่อยากเลย
เข้าไหลดอ ได้เลย ร้อยชอบ
นี่หด ห้าสิบมัน
กายอีกห้าสิบนะ ก็ก็ใหญ่สมีละ
ไปปั้นกองจะ เพลงนี่กันยังได้สาว เยอะ วันเด็ดขนาดทุกคนเอ้ย เล็งๆยันหงปั่นมา เลยอยู่ประมาณได้บ่อีรถหนึ่งบ่ หมดบ่รถหนึ่ง อีรถหนึ่งเนาะ อยู่ในเลย พอดีรถนี่เต็มแล้วอีรถหนึ่งเนาะประมาณนั้นละ ปอตัว เพื่อไก่กันเนาะ <laughs> อ่าทุกคนนะจุนจะเปิดหอน นี่ ตอนนี้ก็ขนขึ้นแล้วล่ะ ที่ เกลียวขึ้นพุ้นทุกคนนะเกลียวขึ้นตั้งเก่าถ้า เฮาบุนี่ไปพุ้นนะ ค่า <laughs> ว่าไทยเป้ากับค่าทุกคนเลย ทันในแห้งคัก คนประมาณนี้ละยังอีรถหนึ่ง ยังอีรถหนึ่งทุกคนเลย ไปวันนี้คนขึ้นไปส่งแล้วก็คนขึ้นไปมืดแล้วก็ว่าพาชีจัดก่อน จัดกองข้าวจัดเธอมันเป็นทันเป็นเทวจะดีเวลาปั่นมาสีฮุบขึ้นง่ายนะทุกคนเลย เข้าใจเพราะว่า <laughs> เอาพัดกันไปในห้องปั่นคนเดียวทุกคน อ่ะ วันนี้เดี๋ยวคนเอาขึ้นไปไว้ก่อนแล้วสิลงมาเอาอีกรอบ ว่ากันทุกคนเลย ว้าตัว กองเขากับไม่ใหญ่แต่เพิ่งไม่ใช่นี่ ของเขาก็ประมาณนั้นทุกคนเลย ปีกายได้ระหว่างห้าสิบ ห้าสิบกว่าๆกับหกสิบ เบิ่งปีนี้มันชิได้อยากสอบ โอ้ไปดูกันเลยแย่ ว้าตัวเอาแบะเอาอี บังแบะชนเด้อคน ก็แบะนะ ดี
ขอสาบานว่าเธอคนสุดท้าย โปรดอย่าน้อยใจยังไงก็รัก ยอมรับความจริง ว่าพี่ทิ้งเมียไม่ได้ และน้องยอมรับพี่ไหม อยากได้อะไรทั้งนั้น ผู้ชายคนนี้ต้องการน้องเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตมา คำสั่งสวรรค์ท่านสั่งให้ฉันรักเธอ
แบบนี้เธอไว้
เย่ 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 เอาสิมาคุดคุมผังแบ้นี่ บ๊ายบาย อ๋อตัว
แบบเอ้ย
ยาวฉันทำไมสดไง
แปะจบ
มากินข้าวกับเพิ่มนี่
ข้าวกระเตาหู
ปลานั่นทุกคนเลย
ทำไป ไว้ไว้
ปลาเชื่อไปเลยปลาเชื่อ ยังไม่รู้เลย
ได้ มัน
ตำมะฮู มาได้มาได้ อืม อ๋อตัว
ชิ้นด้วยนะ
พี่เจ
ชิ้นด้วย
ตัวไม่เปิดตัวนะ มาให้เพื่อนนายนะ
ไม่เละหรอ
โอเค เอ้ยตัวไปเซอร์
ไปหน้า
ไปหาไปหน้า คือมีชนนะพี่จ้ะ ป๊อดทุก
ตอนข้าวให้แฮมตอนข้าวยาวให้ไปเลย
อืม ตอนเขาจะแล้วเลย มีจักเดียวเลย
เนี่ย ที่ดีใจ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดเอา
เอากะ
ลูกพูดลูกลูกมาเอาเนี่ยแต่มือ
ล้างอันนั้นขึ้นเนาะทอดปลาไว้
เอามันพอเลยขึ้นเลย
ว่า อันนี้ห้าวเลยว่าเติมมันหน่อยรู้สึก
แล้วที่พ่อในพักพักพักโอ๊
ก้อนเงาะ
นี่เลยเขาเลย โอ้ ผมไปนี่ครับตอนนี้ทีมงานมาฮอดแล้วทุกคนเลย โอ้ย อ่ะไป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  มันจะดีเลย
นี่เห็นว่าถุงมือแกซุย
ทีมงานกันสามคน ถุงมือกันเลยเลยถุงมือ ปิ้งไก่บดานี่เลย
ไอ้เล็บอยู่ท่าล่ะ
บนเรื่องน้ำจาง
เนี่ยคือพินไปตัดเลย
เสื้อเนื้อของกูอะ
พิน
ปูแย้ปูปูสั้นทำได้มันแย้นะ
เออแค่นี้ละเป็นปะ มีนะ
เพื่อไปโยนลายกันแฮะเพื่อไปโยนไก่ก็ได้
ใช่นี้นะปกติมีแต่แย้งทุกคนแย้งกันพื้นเดียวนี่ก็ได้
มันไม่เอ็ดเหมือนกัน
ไปขึ้นขึ้นขึ้นเอากำ
มันไม่เอ็ดได้
ยันดึกอยู่นี่ทุกคนเลย ไปมานี่ลุย ไปเคลียร์ ขึ้นไปโยน
พ่อบอกไอ้พัด
แล้ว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  เฮ็ดแล้วนะสบายสบายทำนี้นะ มีผู้ญาติ ค่อยมาแต่หกโมงห้าเจ็ดโมงหกโมงเจ็ดโมงอ่ะวันนี้ก็ปั้นแล้วทุกคนเลยสรุปโอ้ยลุบไปเลยลุบไปครึ่งหนึ่ง เหม็นเยอะเปล่า ว้าโต โอ้ได้เลยบอกกับชอดมาคนเขาช่วยบ่ อ๋อโต
พัด แรง
มีแต่อบแบเลยแม่นอบแบภายในแล้วบ่
โอ้มาใช่บ่แบ
จักแบมัน มีการหายใจ
เอาตลอด
เบียนบ่เบียนได้
เอาตลอดบ่ แบเนี่ยเอาตลอด
ประมาณสองรถนี่หมดบ่ เจ้าสามสิบสอบเออรถนึงเนาะ รถ สี่สิบสอบเขาเอาสองกันเลย
สามแปด
สามแปดคันละ คันละสิบ สิบเท่าเลย น่าจะหมดอยู่แล้ว แกรอบนึงก็หมดแล้วทุกคนเนาะ อ่าตอนนี้กิน
นี่ไม่กินน้ำจะไปดิ
โอ้น้ำโอ้น้ำ
ไปกินข้าวอิ่มไม่ได้กินน้ำจะไปดิ ขึ้นปั้นข้าวกันจนแล้วใช่ไหม
กินก็ตั้งกินหลัง
กินร้อยห้าสิบ
เตะเนาะ
ร้อยห้าสิบฟาดมึงแต่เฮ้อเลย
หมด
น่ะตัวนี้เต้
ทุกหก
อาพัดกูแทงมาพัดนี่
ทุกหกร้อยนี่ก็หมด
บ่ายกมาหมดเลยตามเธอเลย
โอ๊บต้ม
แกงเออต้ม
แกงอันนี้นะ
ต้มแบ
น้ำมันนี่
มันแห้งมีทันจะมีผู้ดังไพ่ซุกซุก
ชุกว่า
ชุกกับฉันกินคือเก้า
ยางนะมัน
ท่านนี้ซุกไอ้ซันเลย ท่านนี้ซุกแบบอดเอาเด้อ
มีชุกแต่ว่ามากินแล้วก็ยางนะมัน
เปื่อย
คือแบบแบนะ
กูไปกินน้ำจูนะ
บ้า
มันบ้าไปแล้ว วันนี้ก็แล้วแล้วทุกคนเลยวันนี้ก็สิพาคนเข้าเมื่อละได้เข้าสรุปปีนี้ได้ สามสิบสอบคนเลยสามสิบสอบรวมแล้วเข้าปุเข้าเพิ่ม สามสิบสอบแล้วก็เธอขาปั้นไปเลยพระเจ้าสองสอบแล้วก็มี เข้าปุอี ปุอีสามสอบ เลยสรุปเลยเข้ากินเนาะ เลยเขากินเนาะเข้าห้าสอบนึง ขนาดหกสิบสอบยังมีพอกินทุกคนเลย สิบปีกายนี่ร่มนะเข้าบ้านเข้าเหลือนี่ได้หกสิบ หกสิบสามหกสิบสี่ชอบ ปีนี้ ลุกเป็นลุก ฟาดปีนี้ได้เท่าเลย ได้สห้าชอบมาโลด
หลังก็ได้
ตีนชอดแล้ว
ติดชอดเลย
อ๋อเอามาพี่อันโซลาร์เซลล์นะ โซลาร์เซลล์มาพี่
นั่งรถบ่ ไปกิน
บอกเอาเอามา
รีโมท เอาเร็ว
เอารถยี่มือได้อยู่แค่นัก
มาฮอนี่ทุกคนเลยรถไถตีนชอด
ไปบ่ไหวแล้วพัดเอ้ย
นั่นเลยเด้
คนเยอะน้ำมันแล้วพัดเอ้ย
ฮะ
คนเยอะน้ำมันแล้วนะ
คนเยอะน้ำมันบ่
มันไม่ได้กินน้ำมันได้คน คนเยอะน้ำมันคนเยอะน้ำมันไปได้นะ
โอ้ย
น้ำมันคนไม่ทันเติมดิเติมน้ำมันแล้วรถไถ
เติมแต่รถบ่คนไทยเติม
ยังเติมได้
โอ้ย เอาน้ำเจ๊นะ <laughs> พอเติมน้ำเจ๊นี่ <laughs> ว้า เดี๋ยววันนี้สิทานั่นทุกคนเลยทา เพื่อจะชากับแผ่นดินเพื่อเพิ่นเพื่อไปนำคนนำเพื่อนำมาทนบ่นำมาทนบ่หรือ ผู้สหาสหาเพิ่น เพิ่นจะเอารถไถมาแก่นะทุกคนเลยมาแก่เอาเข้านี่ส่วนรถไถนี่นะเอามือรถเป้าก็ได้ ตีนมันนะข้าวแก่นักนี่มือบดมันนี่ สั่งนี่มุนมันนั่นนี่กับตีนมันนี่ อ่ะ
ช่วยตาย
เอาเย่ลงมา
พี่คนเชื่อขันพี่
เอาอยู่เนี่ยแหละเอาจับ
โบ
จับนี่พร้อม
พูดด้วยสนาลงคืนนะครับ
เอาจับปิดไปนี่ครับ
ช่วยดู
มาย้ายรถก่อนทุกคนเลยเอ้า จับ
เดี๋ยวกระเบิดอยู่ว่ะ
มันหิวนั่นมันหิวนี่เออมีประโยชน์ได้ไหม
เริ่มมาติดโอ้ยได้ปะ
อยู่บาง
มียาก็ไม่บอกกันเลย
อยู่บางสายเก่ง
พี่เลือพี่เห็นเห็นแบบนี้นี่นะ
มันเป็นนะ
มันเป็นอย่างนี้ป่ะ
นับนับเวลาดิ
นับเวลา
นับเพื่อกูโปแล้วแต่มันมีแสงไฟ เอ้าหนึ่งสามสอง
บ่มีมีแบบนี้ของไก่ไก่เห็นหน้าชัดอยู่นะ
มีรุ่นใหม่เอ้ยรุ่นนี้
เห็นคือเดียวแล้วนี่จุกมันเห็น
พี่เรื่องนี่นี่
นะนี่จุกมันนี่มันก็เห็นคือเดียวมันไม่จุกมันดับ
บ่
มันนับนับเวลานะ
ไหวดับไหวเนาะแป๊บเดียววับโปรด
ตั้งเอา เรียกโปโปคล้ายๆโปโปละลูกพี่
ตกไปเขาจะได้กูฮัดได้เออถ้าเราระวังนะ
อย่าไอ
เกาะนี่ก่อนเกาะนี่
อ๋อนั่น
อ๋อแล้วนะยอซอ
ไปไรเลย มีในเกาะดิ
เก้าเลยแค่
เฮ็ดบัดนี้ ทำไปยกเจ็บแอวแล้วบอกผมสอน <laughs> ยกขึ้นยกลงยกยกขึ้นเล้าอีนี่ เอ้า ยังไม่ได้มีแต่พึ่งแห้ง
นี่นี่เองเล็กนี่มันมีนั่นแหละ โอ้ยแค่บีฟานเมื่อยพวกนี้
คือฮอนนี่เหรอ <laughs> โอ้แล้วนะ เพิ่งทึ่งกับโหเพิ่งกับโหโหแจมันนะ นี่นะแถวหลังกันนะ ฮอนเล้าแล้วทุกคนเลย เข้าอันนี้เป็นเข้า
ยกมายกมา
เข้าประกอบ เข้าหน้าบ้านทุกคนเลย เข้าหน้าบ้านหกสอบครึ่ง อันนี้นะเป็นข้าวไฮข้าวไฮเจ็ดสอบ เจ็ดสอบกับสี่กินแล้วสี่สอบ อันนี้ เข้าหน้าแต่เบิ่งปีนี้สิกุ้มหมดทุกคนเลยปีการหกสิบกว่า เกือบเกือบ หกสิบห้าปีการยังมีพ่อทุกคนเลยปีนี้ สี่สิบนึง สามสิบปลายสี่สิบนึง ฮะ
โอ้โห
มา
ให้น้องกินเป็นนะ
แกงขึ้นแกงขึ้นเลยเอ้า
มันต้มหาอยู่เดี๋ยวคืนนี้เลยเจ็ดโมงสิบโมงเคยมาเช้านี้โทษไปไปแต่เช้า สองชั่วโมง ไป คนข้าวแล้วทับบ้านเลย
เมื่อไปหาเพิ่งเจอ เมื่อแล้วเลยนึ่งข้าวทุกหรือไปหาเพิ่งเจอ ตุ่มแทรกแล้วล่ะเอานอนไปได้โจ้ เอาเลยสาวสวย บอกเจ้าเลี้ยวก่อน
โอ้ลุ้นครับ เอาหูมาเป็นเรื่อง เอากดมาเอาดูดิ
ก่อนเราแล้วพี่น้องเอ้ย ขนาด มาเอาน้ำทางกะช้าติดรถช็อตนะเดี๋ยวมาเท่าข้าวก่อน
อืม
มันเต็งมันเต็งเดียวไรเนี่ย
ปิดได้เพลงนะ ปิดเลย ปิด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  แล้วจึงเปิดนะ
เรื่องมันเท่ากับบรรยากาศเกี่ยวกับไทยทำเลย
โอ้ ติดลิขสิทธิ์เพิ่นได้
นี่คือที่เล็กซิ
ส่งหีได้
นี่
อะไรชอบเล่นเบาๆกันเนาะ
นี่ต้อง นะ
นะเข้าไปเลยจ้ะ
มีแม่นะเขาปูอีกตัวเพิ่มหมด
เขาเปิ้เขาเปิ้
เขาปูอีกตัวฮับรามหมด
มันคือเด็ก หมอนี่ก็แปลกเลย
นี่เขาจานะครับเปิ้
อาศัยสุภาลามนี่มีไว้ช่วยดีแล้วนี่ไปเป็นครู ก็บอกอะไร ว่าไปไว้เดียวเด้ออย่ามา
ได้
มีไว้เดียวมันก็ได้มา
มีไปกูก็รวยผู้เดียวกู รวยจะมาปิ๊กจะมาเล่น มีตายก็ยังจะน้อยเลย ปั่นอย่างเดียว